สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังจะมารีวิว
Robot Car Transform ใช่ไหมคะ
เลย ใช่ค่ะ
อ่ะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ แกะ แกะเลย แกะ
รถทางความสีเขียวซื้อมานะคะไม่ได้มีนะคะ
<laughs> เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยใช่ไหมลูก
ใช่
น้องชอบรถ น้องยิ้มใหญ่เลย
อ้าว
อ่ะไหนน้องลองแปลงร่างสิลูก
เป็นยัง
ไหนตอนแรกเป็นยังไงครับ
เป็นยัง
ไหนเป็นโร
ใจ ล้วน
เป็น robot ยังไงหันมาให้คุณแม่ดูหน่อย
นี ยา
ทาราหัน robot มาให้คุณแม่ดูหน่อยครับ
แม่ค่ะดูนี่มีหุ่นยนต์หลายแบบนะคะ
นะคะโอเค อุ๊ยน้องแปลงร่างแล้ว น้องแปลงร่างแล้ว
น่าตื่นเต้นอ่ะอุ้ย มีจุด
นี่ ดูจริง
โอ้คุณแม่เห็นหน้า robot แล้ว แปลงร่างยากไหมลูก
มีร่างกาย
แปลงร่างง่ายเหรอครับ
แต่ที่จริงเธอไปทำแล
ขอบคุณ
ปืนเหรอ
ไม่มีอะไร
นี่ครับ นี่ปืนอยู่นี่ลูก
ปืน
ตอนแรกเป็นปืน
ปืนน้ำ
อ๋อ
จองแรกจองตา
ปืนน้ำไปเล
อ๋อ
ย
เปลี่ยนจาก robot เป็น fire truck ใช่ไหมครับ
ไป
ไหนไหนยก fire truck ให้คุณแม่ดูหน่อยครับ
ไหน
นี่ไงเหรอลูก
ตามตามบทนั้นได้ตามเป็นนั้นได้ครับ
ครับ น้องแปลงร่างกลับมาเป็น robot ให้คุณแม่ดูอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
เจ็บปวด อืมได้ได้เจ็บปวด
เปิดอย่างนี้เหรอลูก
เจ็บเจ็บปวด เจ็บเจ็บปวด ตา เจ็บ
เขายืนได้จริงไหมลูก
ได้
เหมือนแน่ ยืนได้จริงนะคะหนูนึกว่าแบบนั้นนะคะ
อันไหนลองดูซิว่ายืนได้จริงๆหรือเปล่า
ก็มี
อ๋อ เปลี่ยนจากที่ฉีดน้ำดับเพลิงมาเป็นอาวุธเหรอครับ
ได้
กลายเป็นปืนใช่ไหม
ไหนดูซิเขาถืออาวุธยังไงลูก อ่าไหนลองทำให้เขายืนให้คุณแม่ดูสิครับ
ตาจุนเป็นนี้ ตาจุนเป็นนี้
ไหนนะอ่ะน้องน้องปล่อยมือสิ ยืนได้เปล่า
คุณได้
อ่ะทำให้ยืนให้ดีๆหน่อยครับ
แม่แม่
ผมด้วยนะ แต่เป็นผู้ชายเธอต้องบอกว่าครับผม
อ๋อยืนแบบนี้เหรอครับ ยืนแบบนี้เหรอครับ เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวนิ้ว
บ๊ายบา
พี่บาย
ย
พี่บาย